แม่ของขนุนเนี่ยชื่อจริงว่านางรจนามูลสาร ชื่อเล่นว่าองุ่นตอนนี้นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสามชุกเป็นไงเป๊ะปะล่ะ น้องขนุนน้องขนุนของพี่ ทำไมไปเป็นเด็กเสียอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้ไอ้น้องขนุนเอ้ย
นี่คุณหมายถึงผมเหรอ
มา นี่แกมาหาฉันเนี่ยแกจะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหม
คุณเข้าใจอะไรผิดแล้วล่ะ
เข้าใจผิดอะไรอ่ะก็เห็นเห็นกันอยู่อ่ะว่าแกเป็นแฟนน้องขนุนของฉันน่ะ
นั่นแหละที่คุณเข้าใจผิด ผมไม่ได้เป็นแฟนขนุน ผมเป็นเพื่อนกับขนุน
แล้วที่แกมาหาฉันเนี่ยแกมีธุระอะไรกับฉันวะ
ผมก็มีคำถามมาถามคุณนิดหน่อย ถ้าคุณรู้จักขนุนดีจริง คุณก็น่าจะตอบผมได้
ถามมาเลยเรื่องของน้องขนุนนะฉันตอบได้ทุกเรื่องแหละขอให้ถามมาถามมาเลย
จริงเหรอ
จริงดิโอ้ยหน้ายังไข่ข้าวเลยรู้ทุกเรื่องถามมาเลย
ขนุนชื่อจริงชื่ออะไร
ขนุน แป๊บหนึ่งนะ
แค่นี้ก็ไม่รู้ ห่วยอ่ะ เสียเวลา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชื่อจริงก็เหมือนชื่อเล่นนั่นแหละ ชื่อขนุนมูลสาร ถูกปะ
ถูกต้อง
ไม่ไงโอ้ไข่ข้าวนี่นายเจ๋งเว้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้ย
แล้วแม่ของขนุนล่ะ ชื่ออะไร คำถามนี้เป็นคำถามลับสุดยอด เพราะว่าขนุนไม่ค่อยเอ่ยถึง
รับเลิฟอะไร ฉันไปเก็บค่าเช่าบ้านน้องขนุนทุกเดือนทำไมฉันจะไม่รู้แม่ของขนุนเนี่ยชื่อจริงว่านางรจนามูลสารชื่อเล่นว่าองุ่นตอนนี้นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสามชุกเป็นไงเป๊ะปะล่ะ
แล้วพ่อของขนุนล่ะตอนนี้อยู่ที่ไหน
พ่อน้องขนุนเขาตายไปนานแล้ว นี่แกจะมาหลอกถามฉันทำไมวะ อันนั้นนั่นนั่น อย่าบอกนะว่าแกอยากจะให้ฉันตอบผิดอะหลงกลแกเงี้ยเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกไข่ข้าวเก่งเว้ย
ขอบใจมากนะ แล้วผมจะบอกขนุนให้ ว่าคุณชอบเธอมากแค่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยวมาฟังกันก่อนดิเฮ้ยแกมาถาม
บอกว่าไงบอกว่าไง
ครับ ครับอยู่อยู่อยู่นี่ครับไม่ไปแล้วครับ หนีไป
ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม จะเหลือไหม ความห่วงใย ที่มีให้กันเสมอ ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังรักกันไหมเธอ อยากรู้ใจเธอ สุดท้ายจะเป็น